อ้าวเจ้าตัวเล็กเป็นไรไปอ่ะไอ้นี่ลูกเธออยู่ในหมู่บ้านเดียวกับฉันเลยเนี่ยฮะเนี่ยฉันจำสวนสาธารณะนี้ได้ ปกติถ้าไม่ได้ทำงานฉันก็อยู่แถวๆเนี้ยแหละ แต่ตอนเนี้ยมาอยู่หอน่ะ เดี๋ยวนะ จะบอกว่าเธอรู้จักสถานที่ในรูปนี้งั้นเหรอ อ่ะก็แถวบ้านฉันนี่นั่งรถไฟต่อรถเมล์ไปเมืองข้างๆนี่แค่ครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วทำไมหรอ ครึ่งชั่วโมง แค่ครึ่งชั่วโมง นี่ลูกเราอยู่ใกล้กับเราแค่นี้เองนะเหรอ ตอนนี้อายอนพยายามคิดทบทวนดึงสติตัวเอง แอปครอบครัวเสมือนจริง แฟนเสมือนจริง ลูกเสมือนจริง มันแปลว่าทุกอย่างไม่ได้เป็นจริง แต่ว่ามันตรงข้ามกับความรู้สึกของเราเลย เราผูกพันกับสองคนนั้นไปแล้ว ความรู้สึกของเรามันเป็นเรื่องจริง 1000%ยังไงเราก็อยากช่วยเหลืออเล็กซานเดอร์ให้ได้ จะเสมือนจริงหรือจะแค่ในแอปยังไงก็ช่าง แต่เราก็อยากช่วย แล้วเราจะทำยังไงดี ไม่มีตังค์ไม่มีสมบัติอะไร มีแต่หนี้เหลือแค่ตัว ตัวคนเดียวอยู่แบบนี้ วันรุ่งขึ้น อายอนเดินคอตก ในหัวยังคิดแต่เรื่องแฟนกับลูกของเธอในแอป
กระดึบกระดึบ กระดึบ
เอ้ยนั่นคุณทำอะไรเหรอคะนั่นน่ะ
หลังจากที่เข้าไปปั่นในเครื่องซักผ้า มันก็ซักล้างอารมณ์หลงผิดของผมไปจนหมดสิ้น จนตอนนี้ผมรู้ตัวเรื่องไอ้แอปนั่นแล้ว ว่ามันเป็นเพียงเรื่องสมมุติ เหมือนกับที่ผมสมมุติว่าตัวเองเป็นหนอนกำลังกระดึบกระดึบตัวเองไปรับแดดยามเช้า ซึ่งเป็นความสุขแบบง่ายๆ ไม่ต้องเสียกระตัง
ฟังแล้วงง สุดท้ายคิดว่าเพี้ยนเหมือนเดิม
อ้อคุณคนที่ช่วยชีวิตขอบคุณนะครับที่ทำให้ผมได้สติ ตอนนี้ผมกลับมาเป็นปกติแล้ว รู้แจ้งรู้ตื่นรู้เบิกบาน
ฮะดูจากสิ่งที่ทำแล้วไม่น่าจะปกติ
ว่าแต่แล้วนี่ทำไมดูเศร้าเหงาหงอยจุงครับ
ฉันก็เล่นแอปนั้นเหมือนกันเนี่ยเจอปัญหาเดียวกับคุณเลย เพียงแต่ว่าตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าครอบครัวเสมือนจริงของฉันน่ะอยู่ที่ไหน มันไม่ไกลจากฉันเลย
หาเอาจริงดิ แบบนี้คุณก็สามารถที่จะพัฒนาเป็นเรื่องจริงได้นะสิครับ
แต่ทว่าตอนนี้ฉันไม่มีเงินแม้แต่จะจ่ายค่ารถ หรือว่าซื้อของฝากไปพบกับพวกเขาเลยละค่ะ แต่ว่าฉันก็อยากจะไปเยี่ยมเพราะว่าลูกเสมือนจริงของฉันน่ะเขาบาดเจ็บอยู่นะตอนนี้
เอาเงินนี่ไปครับ
เอ๊ะ
เงินเนี่ยเป็นเงินที่ผมถอดอ่างล้างหน้าเอาไปจำนำได้มา400 บาท ตอนแรกนะกะว่าจะเอามาทำทุนเล่นหุ้น แต่ตอนนี้คุณจำเป็นที่จะต้องใช้มันมากกว่านะ
ตกใจ400จะไปเล่นหุ้นก่อนแต่ว่าจะเอามาให้ฉันมันจะดีเหรอคะ
ไปซะให้มันเห็นกับตาตัวเองครับ จากนี้ไปเรื่องที่เป็นแค่ความรู้สึกของคุณน่ะมันจะกลายมาเป็นเรื่องจริงในชีวิตจริงแล้ว
ซึ้งจัง วันรุ่งขึ้น อายอนแต่งหน้าแต่งตัวอย่างดีที่สุด ออกเดินทางไปตามจุดหมายที่เพื่อนร่วมงานบอก
สถานีต่อไปสะพานควาย
ส่วนหนึ่งเพราะเธอไม่มีเงินที่จะเติมเข้าไปในแอปแล้ว วันนี้เธอจึงตัดสินใจไปก็เพราะว่าอย่างน้อยไม่มีเงินให้ก็ขอไปเยี่ยมไปดูแลลูกด้วยตัวของเธอเอง และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือ อยากไปให้เห็นกับตาว่าลูกของเธอนั้นมีตัวจริงเป็นๆในโลกจริงๆหรือไม่ เดินทางไม่นานก็ถึง และภาพที่เห็นก็ไม่น่าเชื่อเลย มองจากระยะไกลๆ นั่นคืออเล็กซานเดอร์และวสุพล ใช่ ใช่จริงๆด้วย ทั้งสองคนนั้นน่ะตัวจริงตัวเป็นๆพวกเขามีตัวตนจริงๆ แต่ในขณะที่เธอกำลังจะเดินเข้าไปหาสามีและลูกในโลกเสมือนจริง อายอนก็ต้องหยุดชะงัก เพราะมีสาวคนหนึ่งเดินเข้ามา เฮ้ย เนี่ยนะ ลูกขาหักก็ยังพยายามออกมาข้างนอก ขยับไปมาแบบนี้เมื่อไหร่มันจะหายกันล่ะ
โหที่รักก็ลูกเบื่อนี่นะนอนอยู่บ้านเฉยๆขนาดผมยังเบื่อเลยบ้านเนี่ย
ก็ออกไปหางานทำเขาซิ
ก็ทำสัญญากับไอ้แอปนั่นไว้นี่นะว่าห้ามออกไปไหนอะนี่นะมันก็งานของผมนะงานสบายๆได้เงินทุกเดือนแค่ขายตัวตนของตัวเองให้แอปมันเอาไปใช้เท่านั้นเอง แต่ว่าพอนานๆเข้ามันก็น่าเบื่อไปหน่อยอะนะ
เขาเอาหน้าเธอไปหลอกคนหรือเปล่ามันดูได้เงินง่ายไปนะ วันก่อนก็มียายบ้าที่ไหนไม่รู้ว่าวิ่งมาหาโคตรน่ากลัวเลย
ไม่น่านะฉันคุยแล้วก็แค่แอปสำหรับคนเหงาๆอะพวกที่อยู่คนเดียวแล้วก็จินตนาการว่าจะได้มีแฟนไงแอปนั่นแค่เอาตัวฉันไป gen ด้วย AI แล้วก็สมมุติว่าเป็นแฟนคนอื่นประมาณนั้นทำแค่นี้ก็ได้ตังค์ไม่เอาก็บ้าแล้วอ้อแล้วก็ล่าสุดฉันส่งรูปเจ้าอเล็กซานเดอร์ไปด้วยนะได้เพิ่มอีกตั้งเดือนละ5,000น่ะ <laughs> สุดยอดเลย
อะไรนะ นี่คุณคะ คืออะไรอะอะไรเนี่ย
เออครับอะไรครับ
แต่บ้ารู้จักเหรอใครอะ
ไม่รู้สิใครก็ไม่รู้มีอะไรหรือเปล่าครับ
ค่ะอเล็กซานเดอร์เป็นยังไงบ้างเอ๊ะทำไมรู้จักลูกเราด้วยเลยแปลกๆแล้วอะ
ครับครับไม่เป็นอะไรครับสงสัยว่าจะเป็นคนในแอปนั่นอีกแล้วไปไปเรารีบเผ่นกันเถอะ
ฮะเอาดีๆอายอนยืนนิ่งตอนนี้ทุกอย่างกระจ่างชัดแล้วแต่ว่าสมองยังปรับรับความจริงไม่ทันเธอมองไปที่ลูกเสมือนจริงสายตาของเด็กคนนั้นก็หันกลับมามองที่เธอด้วยความสงสัยและว่างเปล่า นี่เธอดูนั่นสิทำไมคนมาทำอะไรหน้าบ้านเราเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะ
เวรกรรมซวยแล้วอะไรก็ไม่รู้ล่ะแต่ว่าพวกเราหลบเข้าหลังบ้านกันก่อนดีกว่าโอ้ยไม่น่าเลยเริ่มไม่คุ้มแล้วสิน่ารำคาญชิบ
ที่หน้าบ้านของวสุพลมีผู้หญิงมายืนรอหลายคนบางคนตะโกนเรียกชื่อเขา
ให้ตายสินี่มันอะไรกันเนี่ยคนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยคุณวสุพลอยู่ไหนเนี่ย
วสุพลที่รักออกมาหน่อยฉันรู้นะว่าคุณอยู่ที่นี่คุณวสุพลตัวจริงออกมาเดี๋ยวนี้
เวรกรรมขอสละอัวของฉันออกมาหน่อยค่ะ
ตายสิวันนี้เราจะได้เจอวสุพลหรือเปล่าเนี่ยเมื่น
คุณวสุพ
อเล็กซานเดอร์ลูกแม่แม่มาเยี่ยมแล้ว
ลูกแม่มาเยี่ยมแล้ว แล้วสักพักผู้หญิงเหล่านั้นก็หันมาทะเลาะตบตีกันเอง
อะไรของหล่อนเนี่ยที่รักวสุพรอะไรวสุพรคือสามีของฉันต่างหาก
หน่อยบ้ากล้าดียังไงเนี่ยวสุพลเป็นของฉันคนเดียวแยก
เอายายหอย
เลยยะ
มาจากไหนแล้วเนี่ย
หลอดพูดแบบนี้ก็สวยด้วยสิแกเป็นใครมาจากไหนโอ้นางเมียน้อยสิเนอะ
มานี่เลยนางตัวดีมา
บรรดาสาวๆชะตาเดียวกันกับอายอนตบตีกันซะแล้ว ส่วนอายอนนั้นวางของฝากเอาไว้ตรงหน้าบ้านแล้วก็ค่อยๆเดินออกมา ไม่ใช่ว่าเธอทำใจได้ แต่ไม่เหลือใจไว้ให้ทำอะไรแล้วตั้งหาก อายอนพาใจที่ว่างเปล่าแตกสลายกลับบ้านแบบชอกช้ำสุดๆ ความจริงก็คือความจริงสินะ นี่มันก็แค่จินตนาการเท่านั้น ฉันคงอยู่กับจินตนาการในโลกเสมือนจริงแบบนี้ไม่ได้ตลอดหรอก ต่อให้ฉันมีตังก็เถอะ อายอนเปิดภาพวสุพลและอเล็กซานเดอร์ในเฟซขึ้นมาดู พลางคิดถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา ระหว่างนั้นวสุพลก็ทักมาทวงเงินให้เธอเติมเพชร แต่เธอก็ไม่ตอบแล้ว และไม่เติมเงินเพื่อจ่ายค่ารายวันด้วย หลังจากนั้น1 เดือนเฟซของวสุพลและลูกก็หายไป มันหายไปจากรายชื่อเพื่อนของเธออย่างถาวร รวมถึงแชททั้งหมดด้วย ที่แอปทำแบบนี้ก็เพื่อบีบให้อายอนสมัครเล่นใหม่อีกครั้งนั่นเอง แต่คราวนี้ไม่สำเร็จแล้ว อายอนเอาชนะความเหงาของตัวเองได้ ทำงานใช้หนี้แต่ก็ยังดีมีตังเหลือกินข้าว วันหนึ่งอายอนลงไปซักผ้าคือเก่า เอ้าตานี่นี่นะ สวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่ครับ พอดีจะคืนตังที่ยืมมานะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังตั้งใจอ่านอันนี้อยู่ แอปใหม่พัฒนาล่าสุดฟรีตลอด1 เดือนแรก ฟรีตั้งแต่เดือนแรกเลยอย่างนั้นเหรอ
เอ๊ะ โปสเตอร์ใหม่ของแอปนั่นเหรอคะ
ใช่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 แต่ว่าไม่เอาดีกว่า จะกี่เดือนก็ช่าง มันก็แค่ของจำลองอะนะ
ใช่ค่ะ คิดเหมือนกันเลยอ๋อนี่เงินค่ะที่ยืมมา400
อ๋อไม่ต้องหรอกครับอ่ะเอแต่ว่าเอางี้ก็ได้ งั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอาเงินนี้ไปเลี้ยงขนมคุณดีฝ่าปะปะเราไปฉลองชีวิตเหงาๆของพวกเรากัน แต่ว่าไปกันสองคนก็อาจจะไม่เหงาก็ได้นะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวซักผ้าทิ้งไว้แป๊บนะ ดูเหมือนคนเหงาได้มาเจอกับคนเหงาก็น่าจะลงล็อกกันซะแล้วแบบนี้
คนเหงาได้มาเจอคนเหงาส่งสายตาเศร้าๆก็เข้ามาละทักละมาทายละกันหนุ่มขอเพลงบ่าวสาวก็ขอเพลงปานดอกรักผลิบานจนตะวันสีแดง หัวหน้าอย่างฉันวันหยุดก็จะต้องมาเข้าออฟฟิศเพื่อมาเช็คความเรียบร้อยสักหน่อยตั้งใจทำงานขนาดนี้ต้องขึ้นเงินเดือนให้ตัวเองซะแล้ว นี่มันอะไรล่ะเนี่ยคำเตือนแอปนี้เป็นโลกเสมือนจริงเราจะเป็นครอบครัวที่มอบความอบอุ่นความสุขความอิ่มเอมเข้าสู่หัวใจของคุณแต่จงจำไว้ โว้ยาวจังไม่อ่านและสแกนมันก็รู้เรื่องสนใจสนใจ
ดูเหมือนว่าตอนนี้แอปได้ลูกค้าใหม่ที่กระเป๋าหนักเข้าซะแล้ว
ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะ ผู้เข้ารอบแฟนอาร์ตสัปดาห์นี้ โชติกุล ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Spooky TV กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรายังไงล่ะ กดเลย กดให้หน่อย ขอบคุณจ้า